สวัสดีค่ะ คุณเคยมีวันที่ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนไม่อยากทำอะไรเลยไหม ร่างกายยังพอฝืนลุกขึ้นได้ แต่หัวใจกลับหนักราวกับมีบางอย่างกดทับอยู่ข้างใน ลึกมากจนไม่รู้จะอธิบายยังไง ใจมันเหนื่อยจนไม่อยากเริ่มต้นอะไรเลย แม้สิ่งเล็กๆ อย่างการลุกไปล้างหน้า ก็ยังรู้สึกเหมือนเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่เกินไป บางคนอาจจะบอกว่า พักหน่อยสิ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง แต่ความจริงคือ ไม่ใช่แค่การพักกายแล้วจะหาย เพราะสิ่งที่เหนื่อยจริงๆ มันอยู่ข้างใน มันคือความรู้สึกที่ไม่มีแรงจะเชื่อในตัวเอง ไม่มีแรงจะหวัง ไม่มีแรงจะเชื่อว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นจริงๆ แต่รู้ไหม ไม่เป็นไรเลยที่วันนี้จะรู้สึกแบบนี้ เพราะชีวิตไม่ได้ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และการเหนื่อยไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่สัญญาณว่าควบคุมชีวิตไม่ได้ แต่มันคือเสียงเตือนจากหัวใจว่า ถึงเวลาต้องหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วนะ มันมีหลายวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยประคองหัวใจของตัวเอง ในวันที่ชีวิตไม่ง่ายเลย วิธีที่ไม่ต้องพยายามฝืนให้เข้มแข็ง แต่เป็นวิธีที่ค่อยๆเติมพลังกลับเข้ามาทีละนิด เพื่อให้ใจกลับมามีพลังเหมือนเดิมอีกครั้ง ความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึง คือมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เข้มแข็งทุกวัน ต่อให้เป็นคนที่ดูร่าเริงที่สุด ต่อให้เป็นคนที่ดูประสบความสำเร็จที่สุด หรือแม้แต่คนที่ชอบให้กำลังใจคนอื่น ก็ย่อมมีวันที่หมดแรงเช่นเดียวกัน บางคนรู้สึกผิดที่อ่อนแอ บางคนกลัวคนอื่นมองว่าไม่เก่งพอ บางคนฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในร้องไห้ เพราะคิดว่าเราไม่มีสิทธิ์เหนื่อย แต่ในความเป็นจริง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอ่อนล้า ไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่ในบทบาทไหน หรือทำหน้าที่อะไรอยู่ก็ตาม การพยายามเข้มแข็งตลอดเวลา คือการกดหัวใจตัวเองให้เงียบ ทั้งที่มันกำลังพยายามร้องขอเพียงแค่ว่า ฟังฉันหน่อยได้ไหม และเมื่อเราไม่ยอมฟังนานวันเข้า หัวใจก็เริ่มหมดเสียง จนไม่รู้จะสื่อสารกับเราอย่างไร นอกจากการทำให้เราค่อยๆ ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย หลายคนอาจจะเคยถามตัวเองว่า ทำไมพักแล้วก็ยังเหนื่อย ทำไมวันหยุดก็ยังไม่มีความสุข ทำไมถึงเหมือนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าเพื่ออะไรและเพื่อใคร ถ้าเคยถามแบบนี้ แปลว่า ไม่ใช่แค่ร่างกายที่ต้องพัก แต่หัวใจต่างหากที่กำลังต้องการการดูแล ปัญหาคือ เราไม่เคยถูกสอนให้ดูแลใจตัวเองอย่างถูกวิธี เราถูกสอนให้อดทน ให้สู้ ให้เดินต่อ แต่ไม่ค่อยมีใครบอกว่า ถ้าจะเดินต่อได้ไกล ต้องรู้จักหยุดพักเป็นระยะ เราเลยคิดว่า การหยุดคือความล้มเหลว การร้องไห้คือความอ่อนแอ การไม่พร้อมคือการไร้ความสามารถ ทั้งที่จริงๆ แล้ว การยอมรับความรู้สึกตัวเองต่างหาก คือจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งที่แท้จริง เพราะหัวใจไม่ใช่เหล็กที่จะยิ่งโดนตีบ่อยๆ ยิ่งแกร่งขึ้น แต่หัวใจเหมือนดิน ที่ถ้าเจอฝนบ่อยเกินไป ก็จะชุ่มจนเป็นโคลน ถ้าโดนแดดนานเกินไป ก็จะแห้ง แต่ถ้าได้รับน้ำในเวลาที่พอดี ได้รับแสงอาทิตย์ในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่งอกงามอีกครั้ง ดังนั้น ถ้าวันนี้ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ อยากให้รู้ว่าไม่ได้แปลว่าชีวิตพังไปแล้ว แต่มันกำลังขอให้เราหันกลับมาดูแลอย่างถูกวิธีเท่านั้นเอง และมีหลายวิธีที่สามารถปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่เพื่อให้เข้มแข็งขึ้นทันที แต่เพื่อให้หัวใจค่อยๆ ได้กลับมาหายใจอย่างเบาสบายอีกครั้ง ข้อแรก อนุญาตให้ตัวเองพักอย่างแท้จริง การพักไม่ใช่การนอนทั้งวันโดยไม่รู้สึกดีขึ้น การพักที่แท้จริง คือการหยุดตำหนิตัวเองที่ยังไม่พร้อม หยุดบังคับให้ต้องไหว ทั้งที่ไม่ไหว บางครั้งคำพูดง่ายๆอย่าง พักก่อนนะ ไม่เป็นไร คือประโยคที่หัวใจรอฟังมากที่สุด ลองพูดกับตัวเองเหมือนที่พูดกับเพื่อน ถ้าเพื่อนเหนื่อยแล้วอยากพัก เราจะพูดกับเขาว่าอะไร ไม่มีใครบอกเพื่อนว่า แกมันแย่ แค่พักก็ยังรู้สึกผิด แต่ทำไมเราถึงพูดแบบนั้นกับตัวเองบ่อยเหลือเกิน การหยุดพักไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่เป็นการถอยกลับมาเติมพลัง เพื่อจะกลับไปเดินต่ออย่างมั่นคงกว่าเดิม ข้อ 2 ทำสิ่งเล็กๆ ที่พอทำได้ หลายคนล้มเหลว ไม่ใช่เพราะไม่มีแรงสู้ แต่เพราะตั้งเป้าไว้ใหญ่เกินไป และพอทำไม่ได้ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ความจริงคือ บางวันที่เหนื่อยมาก แค่ลุกขึ้นมาดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ก็ถือว่าชนะแล้ว ไม่ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ แค่ทำบางอย่างที่พอทำได้ก็พอ เช่น เก็บผ้าผืนเดียว จัดโต๊ะเล็กๆ มุมเดียว เขียนความรู้สึกลงกระดาษหนึ่งประโยค สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ เติมความรู้สึกว่าเรายังไปต่อได้ เพราะพลังใจไม่ได้มาจากการทำสิ่งใหญ่ แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ อย่างอ่อนโยน ข้อ 3 พูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน หัวใจมนุษย์ไม่ได้ต้องการคำสอนเสมอไป บางครั้งต้องการแค่คำปลอบที่จริงใจ เวลาคนอื่นล้ม เราไม่เคยซ้ำเติมเขา แต่เวลาตัวเองผิดพลาด ทำไมถึงพูดกับตัวเองเหมือนไม่สมควรถูกอภัย ลองเปลี่ยนเสียงในหัวให้กลายเป็นเพื่อนที่ดี เช่น วันนี้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ถึงจะช้าแต่เรายังเดินอยู่นะ ภูมิใจในตัวเองที่ยังพยายามอยู่ คำพูดอ่อนโยนเหล่านี้ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่เป็นเหมือนแผลที่ต้องทายา ไม่ใช่เพราะมันหายทันที แต่เพราะมันทำให้แผลไม่ลึกไปกว่าเดิม ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่า ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ใจก็ยังไม่ยอมแพ้จริงๆ อยากให้รู้ไว้นะว่า ไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นแบบสง่างาม บางครั้งแค่ค่อยๆ ยันตัวขึ้นจากพื้น ต่อให้ช้า ต่อให้ยังมีน้ำตา ก็ถือว่ากำลังลุกอยู่แล้ว เพราะชีวิตไม่ได้แบ่งคนที่แพ้หรือคนที่ชนะ แต่แบ่งเป็นคนที่หยุดเดินกับคนที่ยังเดินอยู่เท่านั้น และถ้าคุณยังไม่หยุด ต่อให้ช้ากว่าใคร คุณก็ยังอยู่บนเส้นทาง หากคลิปนี้ทำให้หัวใจอุ่นขึ้นสักนิด ฝากกดติดตาม กดไลค์ หรือกดแชร์เก็บไว้ พลังใจสำคัญกว่าร่างกาย และคุณยังมีมันอยู่เสมอ แค่บางครั้งต้องมีใครช่วยเรียกมันกลับมา วันนี้เหนื่อย พรุ่งนี้ค่อยไปต่อ